วิธีการก็ง่ายๆนะครับ เราตอนนี้เราจะหาค่า x ใช่ไหมครับเราก็เอาค่าคงที่นะครับค่าคงที่เนี่ยไปแทนในตำแหน่ง x เห็นไหมครับค่าคงที่คือ5กับ4เราก็เอา5กับ4ไปแทนตำแหน่ง x นะครับตำแหน่ง y ก็เอาไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็หาร ด้วยค่า det หรือค่า determinant ก็คือที่เราหาไว้คือมีค่าเท่ากับ7ใช่ไหมครับดูวิธีการก็ใช้วิธีการคูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบนะครับดูจากตัวอย่างนะครับคูณลงมีเครื่องหมายนำหน้าเป็นบวกนะครับก็มี5กับ5คูณกันเห็นไหมครับคูณขึ้นเครื่องหมายเป็นนำหน้าเป็นลบนะครับก็เป็น4คูณกับลบ2นะครับแล้วก็หารด้วยค่า det คือหารด้วย7นะครับแต่นี้5คูณ5ได้25 4 4คูณลบ2นะครับ4คูณลบ2ได้8ลบ8ลบลบเป็นบวกบวก8เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น25บวก8หารด้วย7นะครับก็ได้เท่ากับ 4.714 เราก็หาค่า y ด้วยวิธีการเดียวกันนะครับก็คือเอาค่าคงที่มาแทนในตำแหน่ง y เห็นไหมครับเอา5กับ4มาแทนตำแหน่ง y ตำแหน่ง x ก็ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หารด้วยค่า det เหมือนกัน ใช้วิธีการเดียวกันคือคูณลงเป็นบวกนะครับก็เป็นคูณลงนะครับก็คือ3คูณ4เห็นไหมครับนำหน้าเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบนะครับลบอะไรลบ4คูณกับ5นะครับได้เท่าไหร่3 4เป็น12 5 4เป็น20ลบลบเป็นบวกเป็นบวก20หารด้วย7ได้เท่ากับ 4.571 นะครับสรุปว่า ค่า x นะครับที่ทำให้สมการเป็นจริงมีค่าเท่ากับ 4.714 ค่า y จะมีค่าเท่ากับ 4.571 จริงหรือเปล่าเรามาแทนค่าดูนะครับผมยกตัวอย่างผมยกสมการที่1มานะครับสมการที่1บอกว่า 3x x มีค่าเท่ากับ 4.714 เห็นไหมครับ 4.714 นี่คือ 3x นะครับลบ 2y ลบ2คูณกับ y y มีค่าเท่ากับ 4.571 นะครับมีค่าเท่ากับ5ครับลองทำดูสิครับ ลองคูณดูสิครับ ข้างหน้าได้เท่าไหร่ครับ3คูณกับ 4.714 ได้เท่ากับ ได้เท่าไหร่ครับ
14.142
ได้ 14.142 นะครับลบด้วย2คูณ 4.571 ครับ ดูสิครับมันจะได้เท่ากับ5หรือเปล่า
9.149
9.149 ครับลองเอา2ตัวลบกันดูครับได้เท่ากับ5ไหมครับ
ได้ 4.993
ครับได้ 4.993 ก็คือได้เท่ากับ5เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแสดงว่า x และ y ที่เราหามาได้นี่เป็นค่าที่ถูกต้อง ที่แทนเข้าไปในสมการแล้วทำให้สมการเป็นจริง โอเคไหมครับ สมการที่2ก็เหมือนกันนะครับถ้าเราเอาตัวนี้ไปแทนสมการที่2สมการที่2ก็จะเป็นจริง นะครับนี่คือการใช้แมทริกซ์และดีเทอร์มิแนนซ์เพื่อแก้สมการ2ตัวแปร นะครับเดี๋ยวมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับกรณีที่เป็น3ตัวแปร นะครับวิธีการเดิมครับแต่ว่าตัวแปรตัวเลขมันจะซับซ้อนขึ้นครับเดี๋ยวลองมาดูกันครับ กรณีที่เป็น 3 ตัวแปรนะครับ ดูตัวอย่างนะครับครูให้ตัวอย่างเลยนะครับครูมีสมการอยู่ 3 สมการ นะครับ 5i 1ลบ 2i 2บวก 3i 3เท่ากับ2อันนี้เป็น สมการที่1นะครับ i 1บวก 3i 2ลบ 2i 3เท่ากับ5นี่เป็นสมการที่2และ2ลบ 2i 1ลบ 2i 2บวก 3i 3มีค่าเท่ากับ2นี่เป็นสมการที่3นะครับให้หาค่า i 1 i 2 i 3มีค่าเท่าไหร่ที่ทำให้สมการเป็นจริง นะครับวิธีการแรกก็คือ จะสังเกตว่าตัวอย่างที่ครูให้มาเนี่ยครูตั้งตำแหน่ง i 1 i 2 i 3ไม่ตรงกันแล้วนะครับเพราะนั้นครูไม่ต้องแปลงครูไม่ต้องจัดรูปแบบแต่ถ้าแบบฝึกหัดนะครับตัวแปรมันอยู่ตำแหน่งไม่ตรงกันต้องสลับให้มันตรงกันนะครับ เอาเสร็จแล้วก็เอามาเขียนในลงในแมทริกซ์นะครับลงเขียนลงในแมทริกซ์เอาสัมประสิทธิ์มาครับก็จะมี5เห็นไหมครับ1 i 1นี่คือข้างหน้าเป็น1นะครับอันนี้ก็เป็นลบ2เห็นไหมครับลบ2ตัวกลางก็เป็นลบ2นะครับลบ2 3ลบ2อันนี้เป็น3ครับอันนี้ลบ2อันนี้1นะครับตัวแปรก็คือ i 1นะครับ i 2 i 3นี่คือตัวแปรที่ไม่ทราบค่านะครับค่าคงที่ก็คือ2 5 2โอเคไหมครับพอเราจับมาใส่แมทริกซ์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาหาค่า determinant หาจากไหนก็เอาค่าสัมประสิทธิ์นะครับบล็อกแรกเนี่ยครับ เอาบล็อกแรกเนี่ยสัมประสิทธิ์นะครับเอาค่าคงที่นะครับมาหา ด้วยวิธีการคูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบเหมือนกันทีนี้พอมันมี3แถวทำไงครับเราก็คูณต้องคูณให้ครบนะครับคูณให้ครบวิธีการหนึ่งที่ง่ายที่สุดก็คือ ยกมาต่อก็ได้ นะครับยกมาต่อหรือไม่ก็คูณเลยดูนะครับครูหาค่า determinant ได้เท่าไหร่ ก็คูณลงก่อนคูณลง นะครับคูณลงตัวนี้คูณลงตัวนี้นะครับคูณลงตัวนี้ได้เครื่องหมายเป็นบวกเห็นไหมครับครั้งที่1นะครับคูณลงได้อะไรบ้างได้เครื่องหมายนำหน้าเป็นบวก5คูณ3คูณ1เห็นไหมครับจบแล้ว ยังคูณลงอีกนะครับคูณลงเป็นบวกนะครับนี่แถวที่2เห็นไหมครับแถวที่2นี่ครับแถวที่2คูณลงก็มีค่าเป็นบวก ก็มีค่าอะไรลบ2เห็นไหมครับคูณกับลบ2เห็นไหมครับคูณกับลบ2ตัวนี้เห็นไหมครับ ต่อมายังไม่หมดครับยังเหลือ3อีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับก็คูณลงอีกครับ คูณลงก็เป็นบวกคูณลงตรงไหนก็คูณลงมาที่นี่ครับเนี่ยครับ คูณลงมาที่นี่ก็ เป็นบวก ก็มี3เห็นไหมครับมี1เห็นไหมครับแล้วก็มีลบ2เห็นไหมครับอันนี้คูณลงเรียบร้อยแล้วเป็นบวกนะครับต่อไปคูณขึ้นให้ครบครับ คูณขึ้นก็นี่ครับ2คูณ3คูณ3นี่คูณขึ้นเป็นลบเห็นไหมครับ2ลบ2คูณ3คูณ3ลบ2คูณ3คูณ3คูณขึ้นเป็นลบใส่เครื่องหมายลบไว้นะครับใส่วงเล็บไว้ แถวที่2ก็ลบ2คูณลบ2แล้วก็คูณกับ5เห็นไหมครับลบ2ลบ2คูณกับ และตัวที่ 3 ตัวสุดท้ายคูณขึ้นเป็นลบนะครับ ก็ 1 คูณกับ 1 คูณกับลบ2เห็นไหมครับ1คูณ1ก็ลบ2เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เสร็จแล้วเราก็หาค่า determinant ออกมาทีละตัว นะครับลองหาดูนะครับ ตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับ5 3เป็น15นะครับผมเขียนตรงนี้นะได้15บวก15นะครับ อันนี้
5 ลบ 2 2
2 2 4 4 2 8 ได้8นะครับ
2 1 2 ลบ 2
ลบลบเป็นบวกบวกลบได้ลบลบ
5
8นะครับ
ลบ 2 ลบ 2 1
อันนี้ 3 2เป็น 6 3 2เป็น6ลบลบเป็นลบบวกเป็นลบนะครับ3 2เป็น 6ลบ6นะครับ
2
อันนี้3 3 9 9 2 18 18 ลบลบเป็นบวก18นะครับ อันนี้ลบลบเป็นบวก ลบลบเป็นบวกนะครับ บวกกับลบได้ลบ5 2 10 10 2 20นะครับ อันนี้ลบลบเป็นบวกนะครับ2 1เป็น2ได้เรียบร้อยแล้วครับ ได้เท่าไหร่ครับครูไม่ดีครับ
ดีเทอร์มิแนนต์ได้1ค่ะ
ได้1พอดีนะครับ ดูเนี่ยได้1นะครับเนี่ยรวมกันแล้วได้1ครับ ได้ค่า determinant เป็น1เสร็จแล้วเราก็หาค่า i 1เหมือนเดิมครับ หาค่า i 1นะครับ หา i 1ก็ด้วยการเอาค่าคงที่คือ252นะครับ ไปแทนในตำแหน่ง i 1เห็นไหมครับ ไปแทนตำแหน่ง i 1ส่วนตำแหน่งอื่นก็เอาไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หารด้วยค่า determinant นะครับตอนนี้ลองดูนะครับ คูณลงเป็นบวกครับ มีอะไรบ้าง2คูณ3คูณ1เรียบร้อยแล้วนะครับ1แถว คูณลงเป็นบวกนะครับลบ2ลบ2 2นะครับลบ2คูณลบ2คูณกับ2แถวที่2นะครับ แถวที่3คือคูณลงเป็นบวกนะ3คูณ3คูณ5คูณลบ2เห็นไหมครับ3คูณ5คูณกับลบ2คูณขึ้นเป็นลบครับ2คูณ3คูณ3นะครับ2คูณ3คูณ3คูณขึ้นเป็นลบลบ2คูณลบ2คูณ2เห็นไหมครับลบ2คูณลบ2คูณ2คูณขึ้นเป็นลบอีกตัวหนึ่งครับ1คูณ5คูณลบ2ครับ1คูณ5คูณลบ2เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยหารด้วย determinant เดี๋ยวกูมาหารทีหลังนะครับหาก่อนได้เท่าไหร่ ก็จะมีเท่ากับ3 2เป็น6นะครับเป็นบวก6นะครับ อันนี้ลบลบเป็นบวกบวกบวกเป็นบวกนะครับบวก2 2 4 4 2 8นะครับอันนี้ลบกับบวกได้ลบ5 2 10 10 3 30ครับ อันนี้เป็นลบนะครับ3 3 9 3 3 9 9 2 18อันนี้ลบลบเป็นบวกบวกกับลบได้ลบนะครับ2 2 4 4 2 8อันนี้ลบลบเป็นบวก5 2เป็น10ครับแล้วก็หารด้วย determinant คือหารด้วยค่า det คือหารด้วย1ครับได้เท่าไหร่ครับครูดูดิ
-32ค่ะ
ลบ32อันนี้เราได้ค่า i 1เท่ากับลบ32นะครับเดี๋ยวดูได้จริงหรือเปล่าเรามาดูค่า i 2บ้าง i 2ก็เหมือนกันนะครับก็ใช้วิธีการเดิมก็คือเอา มาดูหาค่า i 2ด้วยวิธีการเดิมครับ ก็เอาค่าคงที่นะครับมาแทนในตำแหน่ง i 2นะครับนอกนั้นก็ย้ายเหมือนเดิม ดูนะครับเราก็ใช้วิธีการคูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบเหมือนเดิมดูนะครับคูณลงเป็นบวกนะครับมีอะไรคูณกันบ้างมี5คูณ5คูณ1ครับ5คูณ5คูณ1ครับคูณลงเป็นบวกแถวที่2 2ลบ2ลบ2นะครับ2ลบ2 2คูณกับลบ2คูณกับลบ2คูณลงเป็นบวกนะครับ3คูณ1คูณ2เห็นไหมครับ3คูณ1คูณ2คูณขึ้นเป็นลบครับลบ2 5 3ลบ2คูณ5คูณ3คูณขึ้นเป็นลบเห็นไหมครับแถวที่2ก็เป็น2ลบ2 5 2คูณลบ2คูณ5คูณขึ้นเป็นลบ1คูณ1คูณ2นะครับ1คูณ1คูณ2ครับ หาทีละแถวก่อนได้เท่าไหร่นะครับ5 5เป็น25เครื่องหมายนำหน้าเป็นบวกนะครับอันนี้ลบลบเป็นบวกนะครับบวกกับบวกได้บวก2 2 4 4 2เป็น8อันนี้3 2 6เป็นบวกนะครับบวก6อันนี้ลบลบเป็นบวก5 3 15 15 2 30อันนี้ลบลบเป็นบวก5 2 10 10 2 20อันนี้ลบนะครับลบ2หารด้วย1ได้เท่าไหร่ครับ
87ค่ะ
ได้87นะครับสุดท้ายก็มาหาเหมือนเดิมนะครับแถวที่3นี่ครูเขียนไปแล้วนะครับดูที่ได้เท่าไหร่5 3 15 15 2 30นะครับได้30บวก30นะครับอันนี้ลบลบเป็นบวก5 2 10 10 2 20ครับ ตอนนี้เป็นลบนะครับ2 2เป็น4อันนี้ลบลบเป็นบวก2 3 6 6 2 12นะครับ นี่ลบลบเป็นบวกนะครับ5 5 25 25 2 50นะครับ อันนี้ลบลบเป็นบวก2 2เป็น4ครับหารด้วยค่าเดตคือหารด้วย1ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ
112ค่ะ
112ครับเพราะนั้นเราได้ค่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือได้ i 3มีค่าเท่ากับ112ได้ i 2นะครับมีค่าเท่ากับ87และได้ i 1อันนี้นี่คือค่า i 1นะครับมีค่าเท่ากับลบ32 จริงหรือเปล่าลองแทนค่าสักสมการหนึ่งนะครับ มาลองแทนดูตรงนี้เอาเป็นว่าเอาแทนตรงนี้แล้วกันนะครับ 5i 1นะครับ 5i 1เท่าไหร่ครับ i 1เท่ากับลบ32ครับลบ32นะครับลบ 2i 2ลบ2คูณกับ i 2 i 2คือ87นะครับ87บวก 3i 3บวก 3i 3คือ112 112มีค่าเท่ากับ2ครับมีค่าเท่ากับ2ลองเช็คดูนะครับว่าสมการนี้เป็นจริงหรือไม่ครับ แต่มีลองดูนะครับได้2ไหม ถ้าสมการเป็นจริงก็แสดงว่า วิธีการที่เราทำมา <coughs> ถูกต้องแล้วนะครับ
คำตอบคือ2ค่ะ
โอเคครับได้เท่ากับ2ครับถูกต้องนะครับเพราะนั้นนี่คือการใช้แมทริกซ์และดีเทอร์มิแนนซ์เพื่อแก้สมการ นะครับ หาค่าที่ไม่ทราบค่า2ตัวแปรและ3ตัวแปร นะครับวันนี้ นี่คือเนื้อหาที่ครูให้วันนี้นะครับไม่มีในเอกสารนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่าย รูปลงไปนะครับให้ในข้อมูลและมีแบบฝึกหัด2ข้อ นะครับแบบฝึกหัดจะถ่ายรูปลงไปติดให้ ในภาพนิ่งนะครับแบบฝึกหัด2ข้อนะครับมี1ตัวมี2ตัวแปร1ข้อและ3ตัวแปร1ข้อครับเหมือนแบบฝึกหัดที่ครูสั่งเนี่ยเหมือนตัวอย่างครูเลย นะครับอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะครับและที่สำคัญคือสัปดาห์หน้านะครับครูจะกำหนดวันส่งงาน นะครับสัปดาห์หน้าเธอต้องเอางานมาส่งครูนะครับรอบแรกครูจะเช็คเวลาเรียนจากงานที่เธอส่ง นะครับครูสั่งไปกี่อย่างเธอส่งครบครูก็ให้เวลาเธอครบและจะตรวจความถูกต้องของงานไปด้วย อย่าลืมนะครับท้ายคลิปนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะส่งคลิปไปเนี่ยครูจะกำหนดวันส่ง แบบฝึกหัด ติดตามต่อไปนะครับอย่าขี้เกียจนะครับทำแบบฝึกหัดให้ครบแล้วนำมาส่งครูตามกำหนดเวลาที่ ครูได้นัดหมายไว้ครับสวัสดีครับ